สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance อีกเช่นเคยนะ ก็ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ จดหมาย อ๋อ นี่คือแบบเลือกได้เลยนะ ว่าจะเอาตัวไหนใช่ไหม แป๊บนึง เออ ผมเพิ่งเข้ามานะ ครับไว้ก่อนนี่เลย เออ ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารับของก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วแจกสิบใบแจกตอนไหนวะน่ะ เออ เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะ ว่าตรงนี้เนาะ ตรงนี้เลือกได้ เอ้า อ๋อ สุ่มนะครับ สุ่มหนึ่งตัว นึกว่าเลือกได้เลย เออ <laughs> ก็ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตู้กาชา เฮ้ย มาจริงว่ะ อ๋อ ผมนึกว่าเขาจะมีการรีรันไอเซนตัวหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าอันนี้คือแบบว่ามีแค่ตู้นี้เลยเหรอ แล้วเขาเขียนไว้ทำไมตู้รีรัน เออ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ตู้รีรันก็คือแบบเรา เราเลือกได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม นี่เลยนะครับ เออ ตอนแรกนึกว่าจะมีไอเซนอีก ที่เขาเขียนไว้ก็แบบตู้รีรันไอเซน แล้วก็แบบตู้รีรันเลือกได้ เออ นึกว่ามีไอเซนด้วย อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะเอาตู้นี้อยู่แล้ว อ่า ตรุษจีนตรงนั้นที่ผมบอกไว้เขาแจกไปสุ่มวันไหนวะน่ะ เออ นะครับ <laughs> ก็ยังไม่รู้นะแจกไปสุ่มวันไหน โอเค การันตีนับต่อจากในส่วนของตู้เรทที่จำกัดเวลาเลยนะ รีรันเนาะ รีรันอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันเหมือนกันนะครับ ว่าผมจะสุ่มอิจิมารุงินเนาะ เพราะว่ากิมจอไม่มานะครับ มันไม่มาสักทีหนึ่งกิมจอ โห เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห ได้โมโมะ เฮ้ย ถือว่าดี อ่า เดี๋ยวกดอีกสักสิบใบแล้วกันเนาะ คือ ไม่รู้จะออกหรือเปล่าเนี่ย มัน มันเข้า <laughs> เข้าลึกเลย เดี๋ยวผมกวาดล้างนี้แป๊บนึง พลังงานมันเกิน อ่ะ โอเคมา อีก เดี๋ยวผมสุ่มตู้นี้ก่อน ถ้าตู้นี้ออกเดี๋ยวเราก็ค่อยสุ่มตู้บนกัน เพราะว่า อืม เดี๋ยวต้องรอดูได้เร็ว โอ้โห เฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย หรือจะเชื่อ คืออะไรครับนี่ สามสิบสองแล้ว อันนี้คือแบบ อื้อหือ แน่นอนอยู่แล้ว อ่ะ โอ้โห ยาจิรุ เอส อาร์ ออกเยอะว่ะ ออกสองตัวเลย รายการลูเคีย เอส อาร์ ออกไปที่สาม โอ้โห <laughs> หรือจะเชื่อ สามสิบหกแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ สามหกแล้วอะ สามสิบเจ็ด โอ้โห กูเหลือเชื่อเลย นี่นี่นี่ โอ้โห ได้สองใบ โอเค แล้วก็ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว อันนี้ก็โบนัสท้าทาย อ๋อ อันนี้คืออันใหม่ใช่ไหม สมรภูมิ อูเฮกูมุนโดนะครับ อ่า ใช้ทีมเป็นทีมทะลวงนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยตีก็ได้นะผมว่า เพราะว่า รอเนวมาก็น่าจะได้อยู่ ถ้าใครที่แบบรีบก็ตีได้เลย อันนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยได้มา โอเค อย่างน้อยก็ได้อีกใบหนึ่ง <laughs> อะไรครับเนี่ย ทำไมเป็นเกลือจังเลยครับเนี่ย เดี๋ยวซื้ออันนี้สามใบแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวซื้อนี้ใบหนึ่งก่อน ปึ๊บ เอาไปสุ่มตัวนี้ก่อน สามสิบแปด มา โอเค สามสิบแปด <laughs> โอ้โห เกือบการันตี สุดจริง นี่หนึ่งใบ แล้วก็อันนี้สองใบ โอเค มา ปึ๊บ มาครับ รอบนี้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โมโมะมาสองใบเลย <laughs> แล้วก็ได้การ์ดอาวุธมาด้วยแล้วเนี่ย โมโมะ โมโมะผมมีการ์ดอาวุธแล้วไม่ใช่เหรอ มันเป็นรูปแบบเนี้ย อ๋อ นี่ไง เป็นรูปแบบนี้ อุ้ย คือโมโมะเราแบบ วันนี้กูต้องได้เกิด <laughs> ตู้เรทโมโมะวะเนี่ย ตู้งิน เออ เป็นโมโมะเฉยเลยเว้ย อันเนี้ยโมโมะเนี่ยคือได้มาสองใบแล้ว ให้ขัดสี่ แรงขึ้นทำให้เราตีแยกย่อยแรงขึ้นนะ ถ้าเป็นขัดหกอ่ะ เฮ้ย นี่น่าจะดีกว่านี้เนาะ ขัดหก ค่อยๆไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป <laughs> โอ้โห เอ้ย เหลือแต่เชื่อ โดนเกือบการันตีอ่ะ เซ็งเหมือนกันนะ บางทีเราก็ ก็โดนอย่างเงี้ย มันก็ตู้อะ ไอเซนผมก็โดนแบบนี้ หกสิบสองแล้ว อ่ะ รอบนี้ผมว่าน่าจะต้องได้ มา โอเค สองตัวไป <laughs> ไม่หวังอะไรมาก สองตัวไป ถ้าเกิดว่าเราสุ่มไปประมาณ เจ็ดสิบสองครั้งเลยนะ ออกไวไหม โอ้โห มา อิชิโกะหนึ่งตัวครับ มาครับผม คามิชินิ ได้อีกจีเป็นลูกยิงกันสักทีหนึ่ง <laughs> โอ้ เกือบการันตี โอ้โห โดนทุกตู้เลยว่ะ คือเซ็งว่ะ อีกตัวหนึ่งไป ได้ตัวเดียวครับ ยอด เล่นไปทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ครั้ง โอ้โห คืออันนี้ก็คือ เจ็ดสิบแปด นี่คือ สามสิบแปด โอ้ เหลือจะเชื่อ <laughs> เหลือจะเชื่อ โดนอย่างนี้ทุกตู้ผมตาย เออ อันเนี้ย อันนี้คือ แปดสิบ ใช่ไหม แปดสิบ แล้วก็อีก สี่สิบ อีก สามสิบสอง ใบ ไม่ใช่ดิ แปดสิบ มันก็เหลือ ยี่สิบ ก็เหลือ ห้าสิบ เออ ก็น่าจะได้ตู้หน้า คือตู้เหนียว <laughs> คือได้ตู้เหนียว อีกตู้หนึ่ง ได้ตัวกับการ์ดแน่นอนอยู่แล้วแหละ แต่ว่า เออ เหลือจะเชื่อเลยกู อ่ะ เดี๋ยวจิมลุงยินเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครแบบว่างบไม่พอนะครับ คำนวณแล้วแบบของไม่พออย่างเงี้ย เพชรไม่พออะ ไม่ต้องสุ่มนะ รอ รอเนวมาก่อนแล้วค่อย ค่อยตัดสินใจว่า จะเก็บตัวไหนนะ แต่ว่าถ้าผมแนะนำก็คือไอเซนนั่นแหละ แต่ว่าไอเซนผมอะ ซี สอง แล้ว ถ้า ถ้า ถ้าจะทำจริงๆอะ เราทำ ซี หก อะมันจะดี แต่ว่าผมงบไม่พอไง อย่างที่เห็นนะเนาะ อืม โอเค แล้วก็รอไปสุ่มแจกฟรีก็ได้นะ เดี๋ยวเขาจะมีไปสุ่มฟรีให้อยู่ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าวันไหน ฟาร์มไปค่อนข้างเยอะเลย แต่ก็ไม่พอ อัพเวล ปึ๊บ เต็ม ได้ไปสุ่มมาสี่ใบ อาวุธ อาวุธนี่เราเสริมแกร่ง แต่อาวุธนี่เราคือแบบต้องไปหานี่เพิ่มแล้วเนี่ย ไอเหล็กอันเนี้ย เพราะเหล็กอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน มันบวกเยอะเหมือนกันนะ เนี่ย การที่เราตีบวกไปอะ ปะ สี่ร้อยสิบเอ็ด ไป สี่ร้อยห้าสิบสอง เลยนะ แล้วก็อัพขึ้นไปอีก ปึ๊บ ก็จะห้าร้อยละ คือมันก็ช่วยเยอะนะ บางคนเนี่ยก็ไม่ได้อัพเหมือนกัน ประทับเราก็มีมาแล้ว เอ้ย ยังไม่มีนี่หว่า <laughs> เฮ้ย ตาประทับไม่มี เดี๋ยวแป๊บนึง ไปลงตาประทับสักหน่อยดิ ผมลงไว้อยู่นะ ผมจำได้อยู่ แต่ว่า นี่ไง อันนี้มันช่วยเราได้ อันนี้มันช่วยเราได้เหมือนกันใช่ไหม ว่าเราล็อกตรงนี้ไปแล้ว เออ ไป สักรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> เซ็งว่ะ คือผมไม่รู้เป็นอะไรนะ แบบบางทีแบบเกมที่สายฟรีมันอยู่ได้อะ เออ มีแค่ มีแค่ตัวของ เซเว่นไนท์ อะ ที่ผมแบบ เฮ้ย รี รีหา แทโอมา แล้วผม ผมแบบได้แทโอมาซ้ำ เออ อันนั้นน่ะ แล้วได้ตัวดีๆ อันนั้นน่ะ คือผมโอเคเลย เซเว่นไนท์ เกมเดียวเลย <laughs> ที่เหลือมันเป็น อีเทเรีย ผมก็เกลือ เกมนี้ผมก็เกลือ เออ แปลกดีเหมือนกัน คือเกมไหนที่เขาบอกว่าสายฟรีอยู่ได้นี่คือแบบ ผมนี่เกลือยับ ยกเว้น เซเว่นไนท์ ไปเกมหนึ่ง เซเว่นไนท์ มันหาเพชรง่ายด้วย แต่ผมแบบไม่ค่อยเกลือ ผมได้ตัวดีๆมาเต็มเลยนะ แต่ผมแบบนั่งฟาร์มทั้งวันอะ ฟาร์มแต่เพชรอะ <laughs> ว่าผมแบบ เออ ไม่รู้นะว่าต้องเล่นยังไง ตัวไหนมันเก่งยังไง อะไรยังไงอย่างเงี้ย พื้นฐานไม่มีไง ไป รอบนี้การันตีป่ะเนี่ย เดี๋ยวน่าจะการันตีต้องอีกรอบหนึ่งเนาะ อุ้ยเจอห้องลับ เฮ้ย อันนี้คือสวยนะ เจอห้องลับเลย หรือว่ามันเป็นเพิ่มเรทตรงนั้นหรือเปล่า ที่มัน ที่มันมีมา เฮ้ย แบบนี้คือดีนะ เดี๋ยวผมจะทำ เฮ้ย จะเก็บไว้ก่อน รอเนว <laughs> ลืมไป ถ้าผมได้เนี่ย ถ้ามัน ถ้ามันการันตีให้ผมอะ ผมจะรอเนวนะ เพราะว่าลืมไปว่าต้องสุ่มเนวด้วย มาครับ อันนี้เรา อ๋อ นี่ยังไม่การันตีนะ แต่ว่ามันเจอห้องลับก่อนเนาะ อ่า โอ้โห ถือว่าโชคดี ถือว่าดีนะเนี่ย ตรงเนี้ยเราอะ เออ ยังได้อยู่นะ ถือว่าตัวละครเราเกลือ แต่ก็ดีอะ เราได้เนื้อไวอะ พอได้ไวเราก็รอนิวได้เลยอะ นะครับ อันนี้มัน อ๋อ นี่ไงเห็นปะ มัน มันมีเรทอัพตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ ยี่สิบ วันเรารอนิวนะครับ เออ อืม โอเคเลย ถือว่าดี <chuckles> เออ ถือว่ายังปลอบใจเราได้เว้ย นะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันก็เสียเพชรเยอะเหมือนกันนะครับ ในการที่เราจะไปซื้ออันเนี้ย ถือว่าแพงนะ นี่เลย อ่ะ ติดตั้งไป แล้วพัฒนา อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะมา รีวิวไหม เพราะรีวิวกันไปหมดแล้วอะ เออ เราจะมารีวิวอะไรอีกอะ รีวิวจะไปถึงไหนตอนไหนกันแล้วเนี่ย โอเค ตันแล้ว นะครับ ถ้าเราก้าวข้ามตรงนี้ก็ได้เนาะ เนี่ย ใช้ไอไอเทมเนี้ยสาม ห้าชิ้นเลยเหรอ ห้าชิ้นเนี่ยผมก็เอาไอตัวพวกนี้มาย่อยก็ได้ การ์ดที่มันไม่ได้ใช้อะ การ์ดห้าดาวเนี่ย แต่ว่าผมมองว่ามันก็ต้องเก็บไว้เหมือนกัน เผื่อ เผื่ออนาคต พันธะนี่เราก็ใช้อันนี้ เฮ้ย นี่ไง มีพันธะของเนียวมาแล้วอะ มัน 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 <chuckles> มันอัพเข้ามาเลยเหรอวะ เออ มีดอนโดแจ็คก้ากับเปเชเนาะ อันนี้เปเชเนี่ยดอนโดแจ็คก้า ไม่ใช่ว่าน่าจะต้องมีสองตัวนี้มาด้วยนะเนี่ย เออ มีเนียวเลียนตัวเล็กด้วย เดี๋ยวจะมาหา ต้องรอดู อ่ะ อิจิมิรุงิน เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อัพให้หมดเลย เพราะว่าผมฟาร์มมาเยอะ ฟาร์มมาเยอะเหลือเจ็ดสิบสี่แล้วนะ ใช้เยอะนะ เห็นปะ เนี่ยขนาดเราอัพตัวงินนะ เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มเพิ่ม แล้วก็รอ รอตัวของไอ้นี่อีกเนียวอีก อันนี้ใช้ของชดเชยเอา skill เนี่ยมันต้องอัพอะ มันอัพเยอะ เอาหมดเลยเหรอ อันนี้ต้องไปหานะ ถ้ามันเป็นสีม่วงอะ บางอันมัน มัน มันใช้ชดเชยไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นแค่สีนี้เนาะ บางคนถามว่า เอ้า ทำไมผมใช้ไม่ได้พี่ อ๋อ เนี่ยแหละ ก็คือตรงนี้แหละ หมด ไม่มีเหลือแล้วนะ หมดแล้วนะ อัพไม่เต็มเลย อัพได้แค่หก อันนี้คืออัพแค่นี้หนึ่ง แล้วก็อัพอันนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็อัพ passive แล้วโจมตีเนี่ย โจมตีเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ ว่าจะอัพหรือไม่อัพก็ได้ เพราะว่าถ้าเราเล่นกับไอเซนเนี่ย ตัวนี้ไม่ต้องอัพโจมตี แต่ว่าถ้าเราเอาไปเล่นทีมแยกอัพโจมตีด้วย เพราะว่าเล่นไอเซนเนี่ย เราเรามากด skill สองอันเนี้ย แล้วก็ แล้วก็กดไอเซนเลย โอเค rune นี่ผมแบบไม่ได้ เอ้ย ก็มีอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อย ค่อยคัดแล้วกันเนาะ โอเค มานี้แล้วกันนะ อย่าดูเงินก่อน เงินหมดยัง <chuckles> เงินเหลือ สองจุดห้า เอ็ม เดี๋ยวผมไปตีก็หมดแล้วเนี่ย โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนาะ กดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะ เป็นไง ถ้าเพื่อนๆไม่เกลือก็ ก็ต้องกดให้ผมอะ <chuckles> ผมเกลือ <chuckles> โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ